คิดมากง่าย ควรทำอย่างไรครับ
ฝึกอานาปานสติ หลวงตาว่าสมัยหลวงตาเป็นโยมหรือบวชใหม่ๆเนี่ยหลวงตาเป็นคนที่คิดมากที่สุดแล้วนะ หลวงตาเป็นคนคิดเก่งจินตนาการเก่งวางแผนเก่ง เรื่องต่างๆนานาเลยโอ้ยความคิดหลวงตาเนี่ยนะ อ่า หลวงตาชอบอยู่คนเดียวชอบทำไมเพราะชอบคิดไง เออเวลาคิดอยู่เพลินๆแต่หลวงตาแปลกหลวงตาไม่ได้คิดอยากอย่างอื่นนะ หลวงตาคิดอยากมีเมียเยอะๆอยากมีเมียทุกประเทศอย่างเงี้ย เออ อยากอยากมีเมียฝรั่งเมียเกาหลีเมียนิโกร เมียทุกชาติเอามาไว้รวมกันประมาณเนี้ยคิดจินตนาการไป นี่ ฮะ ก็เลยไม่ไม่อยากให้ใครมารบกวนเวลาคิดเห็นไหม เออ เนี่ยคิดมากจริงๆคิดมากในกามเห็นไหมมันไปในกามหมดเห็นไหม เออ วันๆไม่ทำอะไรก็ได้ขอให้ได้นอนคิด ความสุขของหลวงตาก็คือคิด เมื่อก่อน นะ หลวงตาก็เพิ่งมาเห็นโทษมัน ตอนมาฝึกนี่แหละ มันคิดแต่เรื่องไม่ดีมันคิดแต่เรื่องอกุศลเห็นไหม คิดตำหนิติเตียนคนอื่น จนเราต้องกลับมาอยู่ในลมหายใจฝึกไปฝึกมาความคิดมันดับลงสิ้นลงอ้าว เลยกลายเป็นพระสิ้นคิด โดยอาศัยลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละไม่ได้อาศัยอย่างอื่นเห็นไหม เราไม่ได้ไปตัดไปดับไปห้ามมันนะ เออนี่ทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติเนาะ ท่านจะเป็นคนสิ้นคิด นะโอเค